สวัสดีครับพี่น้องชาว Left 4 Dead 2 On Steam No Steam ทุกคน สู่ Left 4 Crack 3 นะครับ เฮฮายังไงไปรับชมกันได้เลยครับขอให้สนุกครับ
ครับไปดูกันเลยไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครกันนะครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่าคุณเกียนนะครับเขาชื่อคุณเกียนนะฮะส่วนตัวนี้เขาชื่อโรเชล เอ้ยไม่ใช่ เราจะไม่นิยมเรียกเขาว่าโรเชลนะครับ เราจะเรียกว่าอีตุ๊ดนะฮะเรียกว่าอีตุ๊ดนะฮะเนื่องจากดูสภาพหน้าและดูจาก ความดำนะฮะ
แล้วความเกรียนนะครับ
ฮะ
3
เรือออกแล้วเร็วเร็วเข้า
2 1เฮ้ย จะรีบไปไหนมึงอะรอกูด้วยไม่
โอ้ my god
เอาเลขเข้ามาครับ
อ้าวคุณอลิสครับวันนี้ผมจะมาซื้อถังแก๊สไปทำกับข้าวสักหนึ่งแท้งอะครับ
ถังแก๊สนะครับผมร้านเรามี3แบบนะครับ
สามแบบเหรอครับ เออไหน
ครับแบบที่หนึ่งเลยครับถังแก๊สปิกนิกนะครับอย่างดีเลยนะครับ
อันนี้แท้งแบบที่หนึ่งเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
อันนี้แบบที่2นะครับ ดีดีเหมือนกันนะครับแก๊สเยอะมากเลยนะครับ250 บาทนะครับลดแรกลด 20% นะครับ
โอ้ครับและแท้งแบบที่สามอะครับ
แอมแบบที่3นะครับเป็นของฟรีนะครับเชิญดูได้เลยครับ
โอ้ หิวเป็นบ้าเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยโอ้ยหาอะไรกินกัน้ดีกว่า
โอ ย หาอะไรกินกันดีกว่า
อุ้ย ได้กินอะไรไหมครับ
เฮ้ยหอมจังเลย
อืมรู้สึก
อะไรเนี่ย
โอ้รู้สึกว่ากลิ่นจะมาจากห้องนี้นะครับเนี่ย
โอ้ย กินมาจากห้องเลยนะครับ
โอ้ย
โอ้ยควันพุ่งเลย
อืมอร่อยแน่เลย
เออ อร่อย
เออ อ้าวสวัสดีครับคุณอลิส ไม่ทราบว่าคุณจะไปชั้นไหนครับ
ชั้น5ครับ
อ๋อโอเคงั้นเข้ามาเลยฮะ
Everybody get in the elevator.
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ ไปชั้นไหนครับ ไม่ตอบครับหญิงฮะชั้นห้าใช่ไหมฮะ
Nick. Name's Nick. Y'all did good. What are your names?
โอเคนะครับ
People just call me.
เออ
My name's Rochelle. You?
อื ม
Well, my name's Ellis, but some people call me L.
เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่
But I really prefer Ellis because L kind of sounds like a girl's name.
ย
But if you prefer to call me L, I guess you can.
ชั้น L อยู่นะฮะ โอเคครับ หึ เฮ้ย รู้สึกผมได้กลิ่นแปลกๆนะฮะ
รู้สึกได้กลิ่นอะไรแปลกๆเหมือนกันนะครับเหมือนกับ โคตรเหม็นเลยครับ
กลิ่นเหมือนใครตดเลยนะฮะเนี่ย
ใครตดวะเนี่ย
โอ๊ย
เออ
I bet there's gonna be some waiting for us out there, so let's get ready.
โอ้ โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเออ
โอ้ใครตดวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยมึงตดเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ผมได้ตด
เออใครตดไอ้สัตว์เออ
คุณเหรอไอ้โค้ด
เออ
คุณโค้ดคุณตดเหรอครับ
มันเริ่มไม่ไหวแล้วครับ ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว
สุดชีวิตกูแล้ว
<coughs>
โอ้ยปวดท้อง โอ้ยห้องน้ำเต็ม โอ้ยห้องนี้ก็เต็มห้องนี้ก็เต็มเอ้ยเร็วดิเร็วโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วขี้โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วขี้ออกมาแล้ว
วันนี้กูจะมาปล้น ด้วยปืน AK กระบอกนี้แหละจะปล้นของแม่งหมดร้านเลย มาแล้วนะ อ้าวเฮ้ยหนู
อะไรครับ
กูมาปล้นเว้ย
Guns here.
มีของอะไรส่งมาให้กูให้หมดเลยเว้ย
อ๋อมาปล้นเหรอครับแป๊บนึงนะครับพี่ผมกลัวแล้วผมกลัวมากเลย
Weapons over here.
ไปหยิบของมีค่ามันเลย
นี่ครับพี่ คิดไงมาปล้นร้านปืนไว้สัตว์โง่ไอ้เหี้ยนี่นี่ นี่ นี่
เอ้า แล้วมึงไปลบรถเขาทำไมเนี่ย
กูรัก เฮ้ยกูมาปล้น เฮ้ย ส่งเพชรไปหมด มองร้องไห้อยู่ได้ดิ กลัวหน่อยดิว่าดิปืนเนี่ยไม่ใช่กระเบือ
Leave that alone.
หนูจะขึ้นรถไฟหนูจะขึ้นรถไฟ
เย้รถไฟรถไฟ
รถไฟรถไฟหนูจะขึ้นรถไฟ
รถไฟมาแล้ว
รถไฟมาแล้ว
เย้
นั่งเลย
แทนพ่อมึงขับรถอยู่ไหนดูข้าวสาลี
Puke in the hole.
เอาดิ
ระเบิดตูมเกิดเป็นโกโก้คัน
โอ้ ไอ้โกโก้คัน
โกโก้คัน
นี่โกโก้คันมึงเหรอเนี่ย
นะครับนี่ก็จะเป็นชาวล็อกอีกคนหนึ่งนะครับดูจากการแต่งตัวเขาสิครับโหแต่งตัวโคตรล็อกเลยมากครับเรามาถาม
โอ้ล็อกมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ยเลยครับ
ล็อกไหมกูล็อก
รอ
โอ้โหมันล็อกมันมากเลยครับ โอ้ยห้องนี้ยังมีอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยผิวนี่วะ
Grabbing pills.
เอ้ย ตรงไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยผิว
Grabbing pills.
เฮ้ย นั่นมันผิวนี่วะเฮ้ยเดี๋ยวจะเก็บไม่ได้ มันอยู่ไหมวะมันอยู่เปล่าวะ ไอ้ลุงอิทไม่อยู่เขาเรียกแหละ เป็นของข้าแน่
Grabbing pills.
<laughs>
เอาเฮ้ยหลานแฟนซิสเจอกันอีกแล้วนะ
สวัสดีครับลุง
We got weapons over here!
วันเนี้ย ลุงมีไวอาก้าชนิดใหม่มานำเสนอเนี่ยเพราะตอนอันเก่านั้นลุงแบบผิดพลาดวิจัยผิดพลาดนิดนึงมันก็เลยเกิดอะไรขึ้นมานะอันนี้ลุงทำใหม่แล้วเป็นแบบเวอร์ชั่น Limited Edition เลยเพื่อหลานโดยเฉพาะเลยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ขอบใจมากเลยลุงผมขอเอามาลองใช้หน่อยที่
ได้เลยลุงหลานโชคดีมากแบบ พอหลานฉีดไวอาก้าแล้วหลานสามารถไปชึกชึกชึกหมูชึกชึกไก่ชึกชึกได้เลยแบบโอ้ยอดมากอะลองดู
Yeah, I got something for you.
ครับ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โหเป็นไงล่ะร้านโอ้โห สุดยอด
ชักว่าวจนหมดแรงเลยลุง
โอ้โหโคตรรัก ตัวนี้อ๋อ
นี่นะครับเป็นแท้งที่สองนะครับยาวไปหน่อยนะครับสีเขียวสวยดี
ครับ
นี่นะครับเป็นแท้งที่สามนะครับ ไอ้
ไอ้ตบมึง
แต่นี่จะตก
ไอ้เหี้ย ถ่ายนะ มึง
เด้อเด้อเด้อวันนี้ขาย
ไอ้ร้านนี่แหละกูจะมาปล้นมัน ด้วยปืน M16 กระบอกนี้แหละ <laughs> จะไปปล้นแล้ว เฮ้ยไอ้โน
Weapons over here.
อะไรครับ
กูมาปล้นเว้ยส่งของมีค่ามาให้หมด ฮ่าฮ่าไม่งั้นมึงโดนยิงนะเว้ยเร็วเข้า
มาปล้นเหรอครับโอเค ครับแป๊บ
Everybody grab a
ครับครับ
นึงนะครับ
weapon.
ฮ่า ฮ่า
Grenade launcher here.
เร็วเข้า
อันนี้นะครับเป็น
Weapons over here.
นี่นะครับ ไอ้สัสยิงพลาดดิ
เฮ้ยมึงยิงอะไรมึงไอ้ปล้นเลยปล้นเลย
Weak.
เฮ้ย มาปล้นเพชรส่งเพชรมาให้หมด เฮ้ย สนใจกูบ้างเฮ้ย กลัวหน่อยดิเห็นไหมนี่ปืนเนี่ยมันจะสักกระเบือ
I'll check that witch is getting angry. Reloading.
เฮ้ยมัน
Chest paddles here. Here you go now. You'll probably put this to better use than me. Here you go. Had no use for this anyhow. I ain't got shot.
ไอสัตว์
Let me heal you up now.
พอเลิก
This is what friends are for.
ไอ้ รู้สึกผมจะล่องลอยมากนะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปแล้วนะฮะ
เฮ้ยต้องสูดแรงน้ำหนักดิ
ฉันจะบินบินไป ฉันจะบินไปไกล ฉันไม่มองอะไร แล้วฉันก็ไป นรก <laughs> โอ้ยเฮียแม่งข่าวอ่ะไอ้สัตว์
อ้าวจะลบบอททำไมล่ะครับไอ้ควาย ผมไม่ให้ลบบอทนะครับตอนพอมุกแรกนี่เราต้องใช้บอท
ใครล้มหมด มึงดูมันลงไปตายกันหมดแล้วล่ะ
โอ้ย เออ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  เออเออ